ทางนี้ก็น้ำก็จะหมด อุ้ยน้ำเยอะแยะ โอ้ย เย้
เขาจะไปถึงไหนเนี่ยก็ท่วมตลอดทางเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนก็ท่วมยิ่งกว่านี้จะไปทำไม ฮะ
ไปเลย
เลี้ยวกลับก็ไม่ได้แล้วนะ
เลี้ยวกลับเลย
เดี๋ยวรถยนต์ก็พังจอดเสียเนี่ย
เลี้ยวกลับเลยเลี้ยวกลับเลย
ฮะ ไม่มานะน้ำกลับไม่ได้ รถก็พังแล้วนะ
เลี้ยวกลับ
เลี้ยวไม่ได้แล้วถ้าเลี้ยวไปลึกกว่านี้ รถจะพังเลี้ยวไม่ได้
เนี่ยมันเลี้ยวกลับ
ไม่ได้
มาแล้วต้องทะลุตรงนู้นเลยเจ้ มาแล้วต้องทะลุตรงนู้นใช่ไหม แล้วกลับมา